ดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาดูอีกหนึ่งตัวเนาะที่ผมได้ทำการ custom ขึ้นมานะครับ ซึ่งอันเนี้ย มันจะเป็นปืนของผมเองนะครับที่ผมอาจจะมาเล่นแบบ จริงๆนะครับ ที่เอามาเล่นจริงๆ จริงๆก็เพื่อนอาจจะงงเขาเปลี่ยนหลายกระบอกจังนะครับ ก็คือ ผมก็เป็นอย่างเงี้ยครับ คือมันเบื่อง่ายนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการเรียกว่าลด cost ตัวเองในการเล่น BB ลงเนาะก็คือแบบอาจจะลดค่าใช้จ่ายในการเล่นนะครับ คือแล้วผมอะบังเอิญติดใจว่าแบบ อยากจะได้ปืนที่มัน recoil ต่ำๆ recoil น้อยๆ ซึ่ง ผมมองว่า ผมเคยทำคลิปก่อนๆหน้านู้นที่เป็นสไลด์พลาสติกเนาะซึ่งผมอะชอบ feeling ในการยิงของสไลด์พลาสติกมากๆเลย เพราะว่า ตั้งแต่ดูช่องช่องของซิกช่อง Sigma Extreme นะซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ Panther Airsoft เนี่ยแบรนด์ Panther Airsoft นะครับ ซึ่งก็เขาได้ทำการเล่นสไลด์พลาสติกมาตั้งแต่ตอนคลิปนั้นจนถึงตอนนี้เขาก็ยังจะใช้อยู่ ผมก็เลยลองเอาสูบแบบเขาเอามาทำเป็นปืนของผมดูนะครับ แต่ว่าอาจจะอัปเกรดมากกว่านิดหน่อยนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือขึ้นจากโตเกียวโมริ Hi-Capa 4.3 นะครับ แต่ว่า frame กลางเป็นตัว 5.1 นะ แต่อย่างอื่นเป็น Hi-Capa 4.3 มาเลยนะครับ ก็แน่นอนคือสไลด์พลาสติกนะครับ สไลด์พลาสติกเดิมๆของมารุอินะครับเนี่ยพลาสติกจริงๆนะครับ พลาสติกพลาสติกนะ ABS เลย ทีนี้เรามาดูภายในกันนะครับว่าภายในที่ผมทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็ อันนี้ครับก็คือภายในของผมนะครับ ก็คือ ขอไล่เรียงจากชุดบนก่อนเนาะชุดบนน่ะขอไล่เรียงก็คือ ท่อนบนก็คือจะเป็นสไลด์ของโตเกียวโมริเนาะเดิมๆพลาสติกนะครับ แล้วก็ hammer pad ผมก็ใช้เป็นของแบรนด์ Panther นะครับ Panther เหมือนเดิมนะครับใช้แบรนด์ Panther นะครับ แล้วก็ ศูนย์หลังใช้เป็นของมารุอิเดิมๆนะครับ ศูนย์หน้าก็ใช้เป็นของคาวๆนะครับ เป็นตัวไฟเบอร์นะครับ แล้วก็ โครงสูบเนี่ยผมใช้เป็นของ Edge Custom เป็นตัวเวอร์ชัน2นะครับ แล้วก็โครงแล้วก็ลูกสูบเนี่ยใช้เป็นของ Gun Modify นะครับ ซึ่ง Gun Modify กับ Edge คิดว่าน่าจะเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับ เพราะว่า Edge เนี่ยมันเกิดจาก Airsoft Masterpiece นะครับ co กับ Gun Modify จนกลายเป็น Edge Custom เป็น Edge Airsoft นะครับ ซึ่ง การผมมองว่าสูบกับโครงสูบกับลูกสูบตัวนี้น่าจะไปด้วยกันได้นะครับ อันนี้คิดตามทฤษฎีนะ แต่ว่าโดยการใช้งานผมว่ามันไปกันได้จริงๆนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยตัววาล์วนะครับ ผมใช้เป็นของ Airsoft Masterpiece AM นะครับ ก็คือตัววาล์วข้างในเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตัวกั้นวาล์วนะครับ ที่คือในสูบมันจะมีตัววาล์วแล้วก็กั้นวาล์วกั้นวาล์วก็ใช้ของอลูมิเนียมเพราะว่า ของผมค่อนข้างที่จะเล่นค่อนข้างหนักนะครับ แล้ว กั้นวาล์วมันอาจจะแตกได้นะครับ ถ้าโดนยิงยิงเยอะๆหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีแตกมีเคลื่อนบ้างอะไรบ้างอาจจะแตกได้ผมก็เลยเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็สปริงสูบใช้ของ AAP 140% นะครับ ทีนี้ชุด ไล่มาถึงชุด hop นะครับ ชุด hop เนี่ยผมใช้เป็นของ Next hop เนี่ยใช้ของ Next Speed นะครับ เป็น hop Top Down Center เนาะ ที่ผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับ ว่ามันดียังไงนะครับ แล้วก็ยาง hop เนี่ยใช้เป็นของ Nine Ball นะครับ Nine Ball สีม่วงนะครับ แล้วก็ ท่อรีดใช้ก็ท่อรีดก็เป็น Nine Ball เหมือนกันเป็น 6.03 ความยาวเนี่ยก็จะเป็นของ 5.1 นะครับ ก็คือ ดีมากนะครับท่อตัวนี้คือดีมากๆเลยนะครับ ผมชอบมากเวลายิงระยะไกลๆเนี่ยสามารถทำระยะได้ดีมากระยะใกล้ก็แม่นนะครับ แล้วก็ชุด recoil นะครับอันนี้ชุด recoil ก็คือเห็นก่อนยางสีๆนี่คือยางของ Panther Airsoft นะครับ ซึ่ง ยางชุดเนี้ย ผมพูดเลยว่า ผม ใช้มาเนี่ย คือผมเปลี่ยนปืนบ่อยมาก แต่ยางบัฟเนี่ยยังใช้เป็นเดิมๆใช้เป็นแบบ ตั้งแต่กระบอกแรกๆจนถึงตอนนี้ยังใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ยังไม่มีเรียกว่า ยังไม่มีปริยังไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ อาจจะมีคราบดำๆบ้างเป็นคราบน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องเป็นอันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะ ซึ่งถ้าไปล้างทำความสะอาดก็อาจจะกลับมาเหมือนใหม่ก็ได้นะครับ ก็คือยังใช้อยู่เหมือนเดิมอยู่ แล้วก็อ่ะ guide rod ผมใช้เป็นของขาวๆนะเป็นตัว RM1 นะครับ แล้วก็สปริง recoil ใช้ของขาวๆนะครับ เป็น เรียกว่าเป็น blend สปริงแล้วกัน มันจะเป็นลูกผสมกันนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันผสมระหว่าง 130%หรือ 120%อันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาการันตีว่าใช้กับสไลด์พลาสติกได้นะครับ แล้วก็ guide rod เนี่ยก็สามารถใช้ของสไลด์พลาสติกได้ ซึ่งตัวสปริงด้านในมันจะเป็นโช้คเนี่ย มันจะมีสปริงให้มา 3 ชุดเนาะ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหมนะครับ พอดีอุปกรณ์แต่งนะผมจะใส่ไว้ในกล่องพวกนี้คือจะใส่ไว้เลยนะครับ นี่ เขาจะให้มา3เขาจะให้มาประมาณ3ตัว แต่นี่ใส่ไปตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นของสไลด์พลาสติก อันเนี้ยความแข็งเนี่ยขึ้นอยู่กับสไลด์แต่ละตัวนะว่า สไลด์เปิดมากเนี่ยก็จะใช้ตัวอ่อนหน่อยสไลด์ที่มันทึบๆปิดๆอย่างเงี้ยแต่เป็นสไลด์อลูมิเนียมก็คือจะใช้ตัวแข็งสุดนะครับอันนี้เป็นของ 5.1 เนาะสามารถสับเปลี่ยนได้คือถ้าซื้อ guide rod ตัวเนี้ยสามารถใช้ทั้ง 5.1 และ 4.3 ได้นะครับผมว่าคุ้มอยู่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ guide plug เนี่ยใช้เป็นของ 5KU นะครับ มันจะมีฐานรองตรงนี้ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมนะครับเนี่ยมีฐานรองเล็กๆตรงกลางๆ ระหว่างท่อนอกกับตัว guide rod ตัว guide plug มันจะมีฐานรอง ซึ่ง เหมือนจะดูดีนะครับ ก็จะบอกว่า มันทำให้ ท่อนอกผมเป็นรอยด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า โรงงานมันทำมายังไงนะครับทำให้มันมีรอยนิดหน่อย แต่ก็ผมก็ไม่ได้ซีเรียสปืนมันต้องใช้งานอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเลือกไกปลั๊กที่เป็นปกติที่มันไม่มีฐานรองเป็นตัวกลมๆปกติผมว่าอาจจะดีกว่า ก็ถ้าใครจะใช้ก็ ก็ถ้าความสวยก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากให้ปืนมีรอยก็อย่าไปใช้มันเลยนะครับ ก็พูดตรงๆนะครับ ท่อนอกใช้ 5KU นะครับ fitting ดีนะครับ หัวคอมหัวอะแดปเตอร์ใช้ของปิ้วๆนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับทีนี้ชุดล่าง ชุดล่างเนี่ยผมใช้เป็นของ โตเกียวมาริ 5.1 นะครับเนี่ย frame กลางใช้ของโตเกียวมาริ 5.1 นะครับ เป็นธรรมดาเลย 5.1 ธรรมดานะครับ แล้วก็ชุดยิงทั้งหมดภายในนกสับทั้งหมดเนี่ยชุดนกสับใช้เป็นของ AM หมดเลยนะครับเนี่ยใช้ AM หมดเลย Airsoft Masterpiece หมดเลยนะครับเนี่ย คือ อันนี้ตัววาล์ว High Flow Valve อันนี้ครับใช้หมดเลยเนี่ย AM หมดเลยนะครับ จะใส่อยู่นี้หมดแล้วนะครับทั้ง Disconnector ไฟล็อกนะครับ แล้วก็ ตัวเซียทุกอย่างใช้เป็นอันนี้หมดเลยของ Airsoft Masterpiece หมดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็แหนบสามชายผมใช้เป็นของคาวๆนะครับ ไกใช้ของคาวๆน็อตแต่งก็ใช้เป็นของ AIP บอแม็กใช้ของ Edge นะครับ เป็นตัว A ตัวรุ่น Standard นะครับ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ทดสอบมา1สนามแล้วถือว่าผ่านอยู่นะครับ ก็คืออันนี้คือ นี่คือไปเล่นมา1สนาม ครับ1วันนะครับ คือสภาพภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คือผมเวลาผม fitting ปืนเนี่ย ผมจะทำให้ปืนมันช้ำน้อยที่สุดนะครับ อย่างน้อยท่อนอกต้องเป็นรอยน้อยคือทำไงก็ได้ให้มันช้ำน้อยที่สุด ประมาณนี้ อาจจะมีรอยคราบน้ำมันซิลิโคนนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าเช็ดออกมันก็ยังมีรอยนิดๆหน่อยๆเป็นเรื่องปกตินะครับ เราเล่นมันก็ต้องเป็นรอยแต่ว่าอยากพยายามให้เป็นรอยน้อยที่สุดนะครับ ก็จะประมาณนี้ คืออันเนี้ยยิงมา ผมไปเล่นตั้งแต่บ่ายโมง เลิกทีก็5 โมงก็ ยิงไปเกือบ 2,000 นัดนะครับ แล้วปืนสั้นผมต้องยิงเยอะอยู่แล้ว มันยิงรัวสู้กับปืนยาวนะครับ ผมก็ยิงใส่ไม่ยั้งเลยนะครับ ก็ แน่นอนก็คือ เป็นการพิสูจน์ด้วยว่าปืนนี้มันทนได้ขนาดไหนนะครับ โดยใช้สไลด์พลาสติกเนี่ย คนที่สนามก็อาจจะงงนิดนึงว่าเฮ้ยเล่นสไลด์พลาสติกมันเล่นได้มันทนแก๊สแรงได้ มันทน ถังลมได้ด้วยหรอ ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะทดสอบนะด้วย ถังลม HPA นะครับ อันเนี้ยลมเนี่ยผมใช้เป็น ลมเนี่ยผมใช้เป็น CO2 นะ พอดีว่า ผม ไม่รู้ว่าเติมลมที่สนามผมแค่รู้สึกว่าบางที่ก็สะอาดบางที่ก็ไม่สะอาดนะครับ ผมก็เลย มีถังออกซิเจนของคุณพ่ออยู่ที่ท่านเสียไปแล้วนะครับ ก็เอามาเปลี่ยนวาล์วข้างบน แล้วก็อัดก๊าซ CO2 เข้าไปข้างในแทนนะครับ แล้วก็ ซื้ออะแดปเตอร์ของช่างเซียนเวลาเติมถังนะครับ ก็คือก็จะ สามารถเอาไปเล่นที่สนามได้ แต่ถังก็จะดูเถอะทะนิดนึงเหมือนถังดำน้ำครับ ก็คืออยากจะประหยัดเงินคือผมไม่อยากจะซื้อปั๊มลมแรงดันสูงนะเพราะว่ามันแพงมากนะครับ แล้วเรื่องเวลาผมเล่นนะผมจะปรับลมไว้ที่ประมาณอันนี้คือปรับแบบตามนั้นเลยคือ 100 psi นะครับ แล้วก็แม็กผมก็ใช้ของ ในแม็กตัวแม็กเนี่ยโคแม็กใช้ของการ์เดอร์เป็นโคแม็กเบานะปากแม็กใช้เป็นของ นายบอลครับเพื่อให้ซีลูกได้ดีขึ้น อันนี้วาล์วก็ของเดิมๆมันเลยนะครับอะแดปเตอร์ primary นะครับ ถ้าใครจะเล่น high capa แล้วจะเล่นต่ออะแดปเตอร์ M4 แนะนำ primary อย่างเดียวนะครับผมว่า ดีที่น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ถ้ามีของแท็บ Airsoft หรือว่าเป็นของ ยี่ห้ออื่นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ผมใช้ยี่ห้อนี้ผมว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยนะดีมากนะครับ มันมีการตกลูกด้วย เวลาเราถอดแม็กปุ๊บลูกปกติมันจะพรวดออกมาใช่ไหมครับแต่นี่ร่วงมาแค่ 3-4 นัดก็คือเหมือนเล่นปืนไฟฟ้านะครับ โอเคไปปรับลมร้อยนะ อันนี้คือเซตแล้วนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ออกก่อน ยิงนะครับ ดู recoil เวลาผม set recoil นะครับ ต้องบอกว่า recoil เนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ น้อยมาก เนี่ย ความสไลด์พลาสติกเนี่ย มันดีอย่างเงี้ยแหละครับ อันนี้ลองรัวๆบ้างไหมรัวๆแบบรัวๆเลยนะครับ บางทีเล่นสนามเราอาจจะไม่ยิงงี้นะ แต่ว่าเราอาจจะยิงแบบแค่นี้ประมาณนี้ อย่างเงี้ยแต่ว่าลารัวทดสอบนะครับต้องทำอย่างนี้ ลมหมด เมื่อกี้วาล์วมันไม่ reset นะครับ ประมาณนี้อ่ะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ลมเนี่ยจะใช้อยู่ที่ 100 psi นะครับ วิ่งอยู่ที่ประมาณ ถ้าวัดความเร็วลูก 0.2 กรัมนะครับ จะอยู่ที่ประมาณสัก325 เอเวอเรส325 อาจจะ พุ่งไป 327 บ้างนิดหน่อยมันก็ปกตินะครับ แล้วก็ ความแรงเนี่ยประมาณกำลังดีแล้วนะครับ ไม่แรงเกินไปไม่เบาเกินไปนะครับ ถือว่ากำลังดีแล้วก็ ลมเสถียรนะครับ ทีนี้ แก๊ส 12 เนี่ยผมได้ทดสอบมา ไม่กี่แม็กแล้วกัน แต่ว่า เวลายิงสนามผมเนื่องจากใช้อะแดปเตอร์ M4 เป็นหลักเนาะแม็กเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ว่า จริงๆมารุอิโดยปกติรับได้ไหมแก๊ส 12 แก๊ส 12 จริงๆผมว่ารับโดยปืนเดิมๆรับไม่ได้เลยต้องมาทำนิดหน่อยนะครับถึงจะรับได้นะครับ อันนี้ผมได้ อ่ะเนื่องจากปืนมันทำมาแล้วเนาะ ผมก็เลยอ่ะอยากลองแก๊ส 12 โอเค ผมก็จะลองให้ดูนะครับว่าแก๊ส 12 เป็นยังไง อันนี้แก๊สของท็อปแก๊สเนาะ12 กิโลตรงๆเลยนะครับ อันนี้แม็กมารุอิเดิมๆนะ แต่ว่า ทำตัวนี้มานิดหน่อยก็คือให้มันเติมเงียบๆนะครับ ลองยางนิดนึง เติมไปเงียบ อ่ะซ้ำอีกที เงียบยังนะ อ่ะโอเคน่าจะพอละ ลองนะครับ ไม่น่ากลัวนะครับ อ่ะทีนี้ ลองด้วยความเสี่ยง รัวๆดูนะครับแตกไหมถ้าแตกก็แตกตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค แม็กเย็นเจี๊ยบโอเคครับประมาณนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับถามว่ารับได้ไหมระยะยาวแก๊ส12ไม่รู้นะครับ ก็ อาจจะมีความเสี่ยงแต่ผมมองว่า อาจจะเสี่ยงน้อยแล้วนะครับเสี่ยงน่าจะแบบถ้าคิดไปเปอร์เซ็นต์ผมว่าน่าจะประมาณสัก 40% ความเสี่ยงที่จะสไลด์บินนะครับแต่ว่าอย่างอื่นอ่ะมันคงไม่เสียหรอกนะครับแต่ว่า ถ้าคนที่จะทำปืน high capa ที่เล่นแก๊ส12 กิโลได้ นะครับก็ จุดที่เราจะต้องทำนะครับอันนี้บอกเลยนะครับจุดที่เราจะต้องแบบสมมติซื้อมาแล้วอยาก บริเอ้ยยิงไม่มันใช้แก๊ส9กิโลรู้สึกว่ายิงไม่ค่อยมันนะครับแต่ผมว่ายิงแก๊ส9กิโลผมว่า มันก็ดีอยู่แล้วนะถ้าเล่นปืนเดิมๆแล้วก็ยิงแม่นด้วยมารุอิเดิมๆนี่คือยิงแม่นมากนะครับแม่นแม่นแบบมากๆเลยถ้าเทียบกับปืนไต้หวันหรือว่าปืนอื่นจีนอย่างอื่นผมว่ามารุอิเนี่ยแม่งจบสุดแหละแต่แค่อาจจะเป็นสไลด์พลาสติกแต่ถ้าเราอยากจะเล่นแบบแก๊สที่12กิโลอย่างเงี้ยผมมองว่าอ่ะสิ่งที่ควรจะเปลี่ยนอันนี้บอกเลยนะครับคือ ที่ควรจะอัปเกรดเนาะคือ Hammer Pad ครับต้องอันนี้คือต้องใส่นะครับอาจจะเป็นแบรนด์จะใช้แบรนด์ Panther ก็ได้หรือจะใช้แบรนด์ AAP หรืออะไรก็ได้ครับซื้อเลยครับซื้อมาใส่ดีกว่านะครับแล้วก็ จุดที่2ที่ควรจะทำนะครับก็คือลูกสูบ สูบมารุอิเนี่ยมันทนแก๊สแรงไม่ได้อยู่แล้วยังไงสักวันมันก็ต้องแตกนะครับก็อัพไปเลย นะครับไม่ต้องรอให้มันแตกนะเพราะว่าถ้ามันแตกเนี่ย ไม่ไส้ในมันก็ตัวสูบแต่เราไม่อยากให้ไส้ในมันแตกครับก็อัปเกรดไปเลยครับแล้วก็สปริงลูกสูบครับใช้ของเป็นตัว 140% ใช้ของPanther ก็มีนะครับแล้วก็ อาจจะใช้ของ AP ก็ได้ก็มีหมดนะครับก็คืออัปเกรดครับไป 140% หรือ 120% ก็ได้ครับ แล้วก็ จุดต่อมาที่เราควรจะอัปเกรดนะครับ ก็คือจุดที่3ก็คือยาง buffer อันเนี้ยสำหรับคนที่ เล่นสายสมจริงอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันจะทำให้ลูกไม่ค้างสไลด์นะครับแต่ว่าข้อดีคือมันคือการเป็นการรับแรงกระแทกได้ดีมากๆนะครับแล้วทำให้ stroke ปืนมันเร็วขึ้นเวลาใส่ยาง buffer recoil ก็จะนิ่มขึ้นนะครับ ก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะเอาสมจริงหรือว่าจะให้ recoil นิ่ง กับทำให้ปืนมันทนขึ้นก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ ผมมองว่ายาง buffer ตัวนี้ก็คือดีมากๆนะครับ ก็คือใส่เลยครับ มันจะมีหลายยี่ห้อมาก แต่ผมใช้ Panther หลักๆ คือใช้ Panther ทุกกระบอกนะครับ ก็คือดีที่สุดแล้วนะเอาว่าณตอนนี้ ซึ่งอนาคตผมก็อาจจะใช้ยี่ห้ออื่นคนนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าใช้ยี่ห้อนี้คือเป็นหลักแล้ว แล้วใช้มาเกือบปีแล้วด้วยครับ ชุดเดิมยังไม่มีความว่าปิ้นเลยนะครับ จุดที่ 4 นะครับ ก็คือ guide rod นะครับ ที่เป็น 2 ชั้น อาจจะใช้เป็นของคาวๆอันนี้ผมใช้เป็นของคาวๆอยู่นะครับ ก็ ถ้าตอนนี้เห็นในตลาดที่เป็น guide rod 2ชั้นแบบนี้น่าจะมีของรันเซตนะครับ รันเซตก็จะมีขายเป็นของงานไทยนะครับ ก็ งานไทยก็จะถูกหน่อยนะครับ แต่ว่าเรื่องคุณภาพงานอันนี้ต้องลองทดสอบกันอีก อันนี้คือผมยัง เนื่องจากว่าผมยังไม่เคยลองที่จะใช้เนาะใช้แต่ของคาวๆนะครับ ก็เลยยังไม่ลองนะครับ ก็ ยังไงถ้ามีใครลองก็อาจจะลงคลิปหรือใครแชร์กันหน่อยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใช้ของคาวๆเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ถ้าอยากจะเพิ่มความแม่นอีกนิดนึงนะครับ เนื่องจากท่อเรือนยางเดิมมาอีเดิมมันแม่นอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าอยากให้แม่นขึ้นกว่าเดิมอีก ก็เปลี่ยนเป็นท่อ fix นะครับ ก็คือท่อ fix เนี่ยผมแนะนำนะครับ ก็คือ มันจะมีท่อ fix แบบเกี่ยวกับท่อ fix แบบตัวหนอน ซึ่งตัวหนอนเนี่ยผมไม่ค่อยจะ ชอบใช้เท่าไหร่ครับ เพราะว่า มันทำให้ มันเป็นตัวหนอนอะซึ่งมันจะ fix อะเวลามัน fix ก็คือมันจะต้องล็อกกับตัวเรือน hop กับตัวท่อรีดนะครับ บางยี่ห้อล็อกกับเรือน hop บางยี่ห้อล็อกกับท่อรีด ซึ่ง เวลาแกะออกมาทำความสะอาดหรืออะไรเงี้ย ใส่เข้าใส่ออกบ่อยๆ มันทำให้เรือน hop เราเป็นรอยเจาะของตัวหนอนเข้าไปนะครับ ซึ่ง อย่างผมใช้เรือน hop เนี่ยตัวนี้ก็เกือบ 2,000 แล้วอะ แล้วถ้าเราไปเจอท่อรีดอย่างนั้นเราไปกดเนี่ย เราต้องให้เรือน hop เป็นรอยหรือท่อรีดเป็นรอย อย่างท่อรีดเนี่ยผม อย่างตัวนี้ก็น่าจะ1,200แล้วอะถ้าเราไปเป็นรอยแล้วเป็นรูเจาะทะลุขึ้นมา อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ มันแล้วแต่คนชอบแต่ผมชอบแบบเรือน hop แต่ชอบแบบว่าท่อรีดแบบเกี่ยวอย่างนี้มากกว่า ซึ่งมันก็มีหลายยี่ห้อจะเป็นAirsoft Masterpiece คาวๆหรือว่าจะเป็น5KU อย่างผมก็ใช้ 5KU เพราะมันเบาสุดๆแล้วนะครับ มันเป็นอลูแต่อาจจะอลูไม่ได้เนื้อดีมาก แต่ว่ามันเบาแล้วก็ fitting ดีเข้ากับเรือน hop มารุดีนะครับ ก็เลยแนะนำให้ใช้อย่างนี้ดีกว่า ส่วนชุดยิงอ่ะจริงๆถ้าคนเล่นสไลด์พลาสติกแล้ว อยากจะอัปเกรดให้มันยิงทนๆขึ้นผมว่าชุดยิงอาจจะแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อาจจะแทบไม่ต้องยุ่งอาจจะ ผมว่าจุดที่ผมเคยเจอนะ คือ ถ้าใช้ไม่ผิดวิธีจริงๆอ่ะตัวไฟล็อกตัวเนี้ยตัวที่เป็น reset valve อาจจะคือมันบางสุดไงมันอาจจะหักได้ก่อนใครเพื่อนนะครับ ก็ที่เจอก็คือจะหักตัวนี้ก่อน แล้วก็ตัวนี้นะครับตัว disconnector ซึ่งถ้าของอัปเกรดอ่ะมันก็อาจจะแบบราคาจะอยู่ที่ประมาณสัก500แต่เนี่ยมันเป็นมา2ชิ้นคู่ไงก็อยู่ที่ประมาณ1,000กว่าบาท นะครับ ผมก็เลยอัปเกรดให้มันจบๆไปเลยนะครับ เวลาเล่นจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไรซ้ำรอยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือ อนาคตอ่ะอาจจะหาสไลด์อลูมิเนียมมาใส่แต่นี้ยังหาถูกใจไม่ค่อยได้นะครับ ก็คือจริงๆส่วนตัวผมชอบเล่นปืนที่เป็น high capa 4.3 มากๆ เพราะว่าหนึ่งคือหน้ามันสั้นนะครับ หน้ามันสั้นดีแล้วมันก็กระชับเวลาเล่นเนี่ยมันเล่นง่ายนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือ 4.3 เนี่ยมันอาจจะ หาสไลด์สวยๆถูกใจเรายากมาก แล้วก็ ศูนย์หลังเนี่ยก็คือ หายากก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ตอนนี้หาไม่ยากแต่ว่าที่มันสวยๆจริงๆก็หาไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ปัญหาก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็ อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ คือผมชอบ feel ของ 4.3 แล้วก็เป็นสไลด์พลาสติกมากๆเลย แต่ว่า อนาคตเนี่ยเกิดอยากจะ เกิดสไลด์มันบินหรือมันแตกเนี่ยคือผมไม่รู้นะว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้ามันเป็นความเสี่ยงอะครับ คืออนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้ แต่ว่า ก็คิดเผื่อไว้ก่อนครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเนี่ยเสียงนกสับมีเสียงนิดนึงด้วย มันจะมีเสียงแบบเหล็กเคาะ นิดนึงได้ยินเสียงแบบปลายๆนี่คือเสน่ห์ของนกสับ AM นะครับ เนี่ย ก็ถ้าใครจะทำตามสูตรนี้ก็คือผมก็ยินดีนะ ก็คือ ยินดีที่จะแบ่งปันแชร์นะครับ ส่วนใครอยากจะแบบขี้เกียจอยากให้ผม fitting ให้ผมก็ยินดีนะครับ ก็คือสเปคของก็จะคล้ายๆประมาณนี้แหละ อาจจะคือมันขึ้นอยู่กับงบประมาณนะว่าเวลาเราเล่นปืน high capa หรือว่าเล่น BB gun ทุกประเภทเนี่ย มันขึ้นอยู่กับงบประมาณว่าเราควรจะมีงบประมาณประมาณเท่าไหร่นะครับ ที่จะเล่น คือ คุณภาพตามราคาก็ใช่ แต่ว่าบางที ของบางอย่างอะถ้าเรา รู้ราคาแล้วเราสามารถทำเองมันก็ดีเหมือนกัน แต่คือผมก็รับ fitting นะ แต่ไม่ได้เป็นงานหลักนะครับ ก็ ผมก็บอกแล้วกันว่าผมรับ fitting นะครับ แต่อาจจะไม่ได้รับเยอะนะครับ ก็ถ้าใครอยากสนใจให้ผม fitting ให้ผมก็ ยินดีนะครับ บางที ของอ่ะผมอาจจะยังไงให้สั่งเองเลยนะครับ ผมก็คิดแค่ค่าแรงเดียว แต่ว่าของเนี่ยมันต้องเป็นตาม list ที่ผม list ให้นะ list ตามงบประมาณที่มีนะครับ ก็ประมาณนี้ ของปืนอะไรผมก็หาให้ได้ ปืนอย่างสมมติปืนเดิมๆมารุอิเนี่ยผมก็หาให้ได้นะครับ ซึ่งผมมีแบบ ผมก็มี partner อยู่ที่ คอยเรียกว่า ยังไง เอาปืนมาให้แล้วผมทำให้นะ มีอยู่นะครับ ก็คือ รับเรียกว่าไง รับจบในที่เดียวเลยก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอฝากติดตามช่องด้วยนะ ใครที่เป็นแฟนคลับไปแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ที่คอยคอมเมนต์นะครับ คอยกดไลค์กดหัวใจให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ใครอยากให้ผม fitting ก็ผมก็ยินดีนะครับ ก็เป็นงานเสริมแล้วกัน ปกติก็ทำงานเป็นเทรนเนอร์อยู่แล้วครับ ก็ว่างๆผมก็ทำปืนเนี่ยแหละครับ เล่นที่สนาม มันก็เป็นงานอดิเรกเล็กๆของผม ผมแค่อยากเล่นอันนี้เพื่ออยากเล่น BB gun แต่ว่าผมไม่จะเสียตังค์กับมันเยอะ ผมก็ต้องใช้วิธีแบบนี้นะครับ ก็โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย